สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ จะพามาเที่ยวงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งมีจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ถึง สี่ มิถุนายนนี้นะคะ เผื่อใครสนใจมาเยี่ยมชมงาน วันนี้เราจะพามาดูกันก่อนค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ทางเข้างานนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า เอ่อ เมื่อเข้าไปที่บริเวณงานจะไม่สามารถนำรถยนต์นะคะ เข้าไปได้นะคะ ก็ต้องจอดบริเวณด้านนอกนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะพบกับศาลหลักเมืองนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปไหว้สักการะกันได้นะคะ แล้วก็บริเวณงานเนี่ยจะเป็นรอบๆศาลหลักเมืองนะคะ ก็เป็นลักษณะของวงกลมนะคะ มีบูธต่างๆจัดอยู่นะคะ ให้เราได้เดินชมนะคะ แล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบนิดนึงนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่จะมีเสียงแม่เอเลนล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ลืมเปิดเสียงไมค์นั่นเองค่ะ ก็อะไรที่อัดไว้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยิน คุณแม่ก็ขออนุญาตเป็นการพากย์เสียงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ในเรื่องของรายละเอียดเข้าไปให้นะคะ แน่นอนว่างานกาชาดก็ต้องมาบูธของนาวากาชาดเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เหมือนเป็นธรรมเนียมครอบครัวเลยค่ะ ว่าจะต้องมาลุ้นโชคด้วยกันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าบูธนี้นะคะ ที่น่าสนใจก็คือของรางวัล เขามีของรางวัลใหญ่ๆ ปีนี้เป็นรถยนต์ถึงสองคันด้วยกันค่ะ และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ก็เราก็อยากมาลุ้นโชคบ้าง ตอนไปถึงเนี่ยก็มีคนกำลังลุ้นโชคใหญ่นะคะ เรายืนดูจนจบเลยค่ะ ปรากฏว่าเขาได้เป็นจักรยานนะคะ แต่เห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยได้เครื่องซักผ้าด้วย ถือว่าโชคดีมากๆ แม่เลนก็เตรียมลุ้นเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไร แต่ถึงไม่ได้อะไรก็ไม่เสียใจนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยองค์กรนะคะ กาชาดไทยไปด้วยนะคะ ก็ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นระเบียบนะคะ มีการจัดระบบระเบียบได้ดีมากๆค่ะ ของรางวัลก็เยอะเช่นกัน น่าลุ้นมากๆค่ะ แม่เลนก็จัดเลยค่ะ ไปลุ้นไข่กันนะคะ ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย สมัยที่แม่เลนเด็กๆเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของไข่กลมๆ แต่อันนี้จะเป็นตลับนะคะ ก็ เอ่อ น่าจะเป็นตลับมาตั้งนานละ แต่แม่ไม่ได้เล่นมานานเนาะ ในตลับมันก็จะมีเป็น เอ่อ ไม่ตัวเลขก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ถ้าได้รูปแบบนี้ก็จะเป็นรางวัลเล็กสุดนะคะ ก็ได้เป็นถ้วยชามกับสบู่ค่ะ พาไปเยี่ยมชมงานกันต่อนะคะ โดยรอบนะคะ ก็จะมีบูธของกระทรวงต่างๆนะคะ แล้วก็ของมหาวิทยาลัยต่างๆจัดอยู่นะคะ อย่างที่บอกศาลหลักเมืองจะอยู่ตรงกลาง ฉะนั้นบริเวณของงานนะคะ จะอยู่โดยรอบนะคะ อ่ะ บูธต่อไปที่น่าสนใจและเด็กๆน่าจะชอบก็นิทรรศการปลาสวยงามนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นไฮไลท์สำหรับหนูมัวหน้ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูมัวหน้าเนี่ยชอบปลามากๆค่ะ คือเข้าไปในบูธนี้นี่คือเพลินจริงๆค่ะ แล้วก็ เวลาที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงค่อนข้างเอ่อยังไม่เย็นมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนจะไม่เยอะนะคะ ปลาเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จัดอย่างเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามนะคะ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยที่หนูมัวน่าชอบมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นไม่ใช่ปลาทั่วไปแต่เป็นปลาชนิดนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคือปลาอะไร น้องนีโม่นะคะ หรือว่าปลาการ์ตูนนั่นเองค่ะ คือปลาชนิดนี้เป็นปลาชนิดที่น้องมัวน่าเนี่ยชอบมากๆนะคะ คือสามารถพูดคำว่านีโม่นีโม่ได้ทั้งวันเลยค่ะ คือชอบมาก ชอบตั้งแต่การ์ตูนแล้วค่ะ แล้วก็พอมาเจอตัวจริงๆก็คือรู้เลยว่าเนี่ยคือนีโม่มากๆ ก็น่ารักค่ะ แล้วก็มีปลาสวยงามอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็ไปเยี่ยมชมกันได้ นอกจากบริเวณรอบๆนะคะของศาลหลักเมืองนะคะ ยังมีซอยซอยหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือซอยของร้านค้านะคะ ที่เป็นร้านค้าท้องถิ่นนะคะ ก็ใครที่จับจองพื้นที่ตรงนี้มาก็จะมีร้านค้าเยอะมากๆเลยนะคะ จะได้เจอพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็คนต่างจังหวัดนะคะมานะคะ โชคไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ตอนที่เรามาที่โซนนี้คือฝนลงเม็ดพอดีก็มีหลบฝนนิดหน่อยค่ะ ก็ฝนไม่ได้ตกหนักมาก แล้วก็แวะเติมพลังกันสักหน่อยกับเฉาก๊วยนะคะ เราก็ไปต่อกันค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของกระเช้านะคะ ซึ่งคุณโมได้มาเล่นแล้วนะคะ เมื่อเอ่อตอนที่บูธตั้งใหม่ๆนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นซอยทางกลับนะคะ ที่เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่รถพอดี ก็จะเป็นโซนยอดฮิตนะคะของนักล่าตุ๊กตานะคะ จะมีทั้งปาเป้าบิงโก แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครนะคะเป็นนักล่าตุ๊กตาต้องมาที่นี่เลยค่ะ ส่วนคุณพ่อเองนะคะก็ฝีมือในการยิงปืนนะคะยังแม่นเหมือนเดิมนะคะ ยิงเข้าเป้าได้เป๊ะๆเลยค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายเราไม่ได้ตุ๊กตากลับไปนะคะ อันนี้เราจะต้องเข้าใจเทคนิคของเขานิดนึงนะคะว่าเขาตั้งกฎมาว่าดาวต้องขาดต่อให้เราโดนเป๊ะๆทุกดอกตรงกลาง แต่ถ้าดาวยังเหลือนิดนึงเขาก็ไม่ให้แล้วค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้ความสนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์นะคะ ส่วนคุณโมนะคะไม่พลาดเลยค่ะ ก็มาดูปลาอีกแล้วค่ะ จากบูธใหญ่เมื่อกี้นะคะ มาเจอน้องปลาตัวเล็กๆนะคะ ก็เพลินไปอีกแบบ แต่ว่าต้องบอกนะคะว่าไม่เหมือนสมัยก่อนไม่ใช่กระดาษนะคะ ที่นี่เป็นกระดาษทิชชู่ไปแล้วค่ะทุกคน น่าเสียดายที่อัดเสียงไม่เข้านะคะ แต่ว่าป๊าป๊ากำลังอธิบายว่าแผนผังเมืองของจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็บอกอีกด้วยว่าเป็นแผนผังที่สวยที่สุดในประเทศไทยเนาะ ซึ่งเราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ขออภัยนะคะที่ว่าเสียงหายไป เดี๋ยวคลิปหน้าแม่เลนจะเช็คให้ดีก่อนแน่นอนค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน